โรสวัสดีครับพบกับโบ๊ท KC Racing เช่นเคยนะฮะวันนี้เราอยู่กับปาเจลาสปอร์ตเฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> Pajero Sport นะฮะวันนี้ วันนี้ลูกค้านะฮะมาใส่เป็น Profender อีกเช่นเคยนะครับผมด้านหน้าเนี่ยเป็น Mono Tube ปรับแปดนะครับพร้อมกับด้านหลังเป็นรุ่นเดียวกันนะครับแต่ว่าหน้าตาไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆดูเลยนะครับนี่เห็นไหม กว่าจะวางได้แบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับผมบอกไว้ก่อน <laughs> เพราะสายมันพลุงพลังเป็นงูกันมากเลยนะฮะ นี่ ปรับความนุ่มแข็งนะฮะปรับความนุ่มแข็งได้แปดระดับนะครับผมชุดนี้นะฮะใส่พร้อมกับสปริงเดิมได้เลยนะฮะไม่ได้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับผม นี่ หน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่ประมาณนี้นะฮะสีแดงแรงฤทธิ์นี่มาไอ้ตรงนี้คือหัวปรับนะเพื่อนๆคือปรับความนุ่มแข็งได้ที่ตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็แน่นอนนะฮะ Profender นะฮะหน้าป้อมเนี่ยหนีไม่พ้นครับผมบอกเลยว่าเป็น เทพเจ้าแห่งการปรับเซตของที่ร้านนะครับ <laughs> รับจบทุกงานครับผมบอกเลยนะป้อมเนี่ยรับจบได้ทุกงานนะครับที่ร้านเรา นี่เป็นไงดูดีนะครับติดออกมาแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะเพื่อนๆก็จะมีเคเบิลทง cable tie เนี่ยรัดไว้อย่างนี้นะครับผม นี่นะฮะพอติดตั้งเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะมาทำการตั้งศูนย์อีกเช่นเคยนะฮะเพื่อนๆนี่วันนี้นะป้อมตั้งให้นะฮะ บอกได้เลยว่ารถทุกคันนะคะที่มาเปลี่ยนโช้คที่ร้านนะฮะเราติดตั้งแล้วก็ตั้งศูนย์ให้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่สนใจในชุดโช้คเซตนี้นะครับผมสามารถทักเพจ KC Racing มาได้เลยนะฮะหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ที่ขึ้นไว้ ท้ายคลิปนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมผมโบ๊ท KC Racing นะฮะสวัสดีครับ